สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่คะน้าคิส Channel เย้ มาพบกันกับคะน้าอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้คะน้าก็มีของเล่นจะมารีวิวค่ะ เออมันมันก็ไม่เชิงว่าเป็นของเล่นหรอกนะคะ เพราะว่ามันกินได้ นั่นก็คือชาดามนี่เลยค่ะ เป็น Egg Surprise เป็นไข่เซอร์ไพรส์นะคะ ที่มันจะเป็นลูกไข่กลมๆที่จะมีช็อกโกแลต และข้างในก็จะเป็นของเล่น ก็คือกินได้ด้วยเล่นได้ด้วยอู้แล้ววันนี้ที่คะน้าเลือกมานะคะ กล่องแรกก็จะเป็น Toy Story นี่ ทอยสตอรี่ แล้วของเล่นข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ มันก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ ก็คะน้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ตัวไหนนะ มาที่ โฟรเซ่น นะคะ นี่อู้เจ้าหญิงเอลซ่าสวยจังเลย แล้วของเล่นในกล่องนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยจ้า อยากได้อะอยากได้โอลาฟ <laughs> น่ารักสุดๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าเราจะได้อะไรในกล่องนี้กันบ้าง เอาล่ะ พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยจี้คะน้าเตรียมจานไว้ก่อน แกะออกมาเลย นี่ค่ะ ไข่มันก็จะเป็นแบบนี้ของ Toy Story นะคะ นี่โอ้ Buzz Lightyear ว้าว เทออกมาให้หมดเลย มันมี Buzz Lightyear สองลูก แล้วก็มีวูดดี้นี่นะคะตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาแกะโฟรเซ่นกัน โฟรเซ่นก็จะมีเอลซ่าสองลูก แล้วก็แอนนาสองลูกเอ้ย เอลซ่าสองแอนนาหนึ่งนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเรื่องโฟรเซ่นนะคะ เอาล่ะ พร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเรามาแกะกันเลย ลูกแรกเริ่ม นี่ คาร่าจะบีบให้แตก ว้านี่นะคะ อืม ช็อกโกแลตอร่อยอ่ะ อืมและนี่ค่ะ ว้าว เจ้าม้าทอง ตัวนี้มันชื่อตัวอะไรนะ เอิมจำชื่อไม่ได้อ่ะ ในไข่มันก็จะมีเจ้านี่มาให้ด้วยนะคะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลูกต่อไปกันเลยค่ะ แกะแกะแกะ นี่ บีบมันบีบมันละอือโอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ เราก็จะได้ออกมาละ มายูนิคอร์นตัวนี้ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เจ้ามา อืม มาที่ Toy Story ลูกสุดท้ายกันค่ะ นี่ นี่ คะน้ามางับกันทั้งใบเลยดีกว่า ว้าว ตัวนี้พิเศษมากๆ ได้วูดดี้ ได้วูดดี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย อยากได้วูดดี้ เย่ สำหรับ Toy Story เราก็ได้แกะครบสามลูกแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ มาถึงเรื่อง โฟรเซ่น กันค่ะ แล้วมาแกะไข่กันเลย อุ๊ย อันนี้มันนิ่มมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ มันก็เลยนิ่ม ว้าว โอ้ยเปื้อนมือ คือมันเริ่มจะแบบเหลวแล้วอะมันนิ่มๆแล้วอ่ะ จะละลายแล้วสินะ โอ้ยเลอะมือ เฮ้ย อันนี้มันเหลวอ่ะ ดูดิ คือมันไม่แตกอ่ะ มันจับตัวกันเป็นก้อนมากเลย พูดง่ายๆก็คือมันเละนั่นเองนะคะ ไม่ได้การละ เป็นเหมือนกันทุกรูปปะเนี่ย โอ้ย เป็นเหมือนกันทุกรูปเลยโฟรเซ่น และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย ตัวขาวๆเนี่ย หวานอะ เอาล่ะ มารูปต่อไปกันค่ะ อุ้ย อันนี้มันแตกมาอยู่แล้ว ไม่ต้องแกะเลย ว้าย ร่วง ร่วง นี่ ได้มาแล้ว ตาดามได้เจ้าชายเนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ จำชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง เป็นคนความจำสั้นมาก เอาละค่ะ มาถึงรูปสุดท้ายแล้ว แกะกัน นี่อันนี้รูปร่างค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาทำลายมันกันค่ะ เอาไงดี เออ เออ อืม อืม แกะดูกัน อ้าว ได้แอนนา เย้ ได้แอนนา เย้ ได้แอนนานะคะ ทำไมไม่ได้เอลซ่า หืม ช็อกโกแลตเหลือเต็มเลย กินไม่หมดก็เอาไปไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ มันก็อร่อยดีอะ เอาล่ะ วันนี้คะน้าขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย